สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนนะฮะก็ในวันนี้ก็มาอีกเช่นเคยกับเกม Call of Duty Mobile นะฮะก็ในวันนี้เรามาพูดถึงปืนพกกันดีกว่าอ่าเป็นปืนพกกลนะที่ทุกคนน่าจะได้ใช้ไปสักพักนึงแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผมเพิ่งได้ใช้นะปืนพกตัวนั้นก็คือ L C A R ไนน์ นั่นเองนะครับผมมาซึ่งผมจะขอเรียกย่อๆว่า L-CAR9 แล้วกันนะครับผมหลังจากที่ผมได้ใช้เนี่ยผมบอกตรงว่ามันเป็นปืนพกกลที่ไม่ธรรมดาเลยเดียวเชียวนะครับผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยตัวปืนมันเนี่ยมีถูก nerf อะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะครับแต่ถึงยังไงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวปืนมันเนี่ยยังดุเดือดเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่าก็จะมีของแต่งอะไรยังไงบ้างนั้นก็มาดูเลยดีกว่านะครับโอเคก่อนที่จะแต่งปืนนะฮะเรามาเคลียร์กันว่าสายเราจะมาแต่งในวันนี้เนี่ยจะเป็นสายซูมยิงนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะจะไม่ใช่สายแบบยิง hip fire หรือเดินยิงกราดอะไรแบบนั้นนะครับผมตัวปืนมันเนี่ยก็มีความสามารถนั้นประมาณนึงอยู่แล้วนะครับผมถ้ายิงในระยะใกล้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าแต่งเสริมเป็น เอ ดี เอส ดีกว่านะครับผมอ่าก็ของแต่งชิ้นแรกนะครับลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู สี่ Ranger นะครับเพื่อ หนึ่ง เพิ่มระยะ damage อันนี้คือสำคัญมากสำหรับปืนพกอะไรแบบนี้เลยนะถ้าสมมติว่าเราไม่เพิ่มระยะ damage ใช่ไหมมันอาจจะทำให้ damage ที่เรายิงไปในระยะ สิบ เมตรนะครับท่านผู้ชม damage มันจะลดลงไปอ่ามันจะทำให้ damage ตัวปืนลดลงไปแล้วมันจะเป็นการลดประสิทธิภาพตัวปืนไปนะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มระยะ damage เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากนะครับสำหรับพวกแบบ เอส เอ็ม จี หรือปืนพกอะไรแบบนี้นะครับต่อไปข้อดีที่เราได้มาคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็เล็งแนวตั้งแนวนอนนะซึ่งสำคัญมากสำหรับการซูมยิงนะครับผมความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยจะทำให้การยิงของท่านผู้ชมนะผมกระสุนที่เวลาเรากดยิงแบบค้างไว้เนี่ยมันจะตรงเป้ามากขึ้นนะผมตรงจุดเดิมที่เรายิงมากขึ้นและแนวตั้งแนวนอนก็ทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมปืนได้ นั่นเองนะครับข้อเสียคือความเร็วที่ลดลงความเร็วที่ขณะเล็งลดลงแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมจะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ผมก็บอกตรงว่าไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตัวปืนเนี่ยมีความคล่องตัวที่สูงประมาณนึงอยู่แล้วนะครับผมด้วยความที่มันเป็นปืนพกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะของการซูมยิงนะครับผมการที่ลดพวกนี้ลงไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมเรียกได้ว่ามันหักล้างกับข้อดีได้ค่อนข้างจะดีงามมากนะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะถ้าจากลำกล้องปืนนะครับปากกระบอกนะครับผมปากกระบอกนะครับผมแนะนำเป็น Agency Suppressor นะครับเพื่อหนึ่งเก็บเสียงสองลดแรงแนวตั้งด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นของแต่งที่มีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียเลยนะข้อดีคือเราควบคุมปืนได้ง่ายขึ้นอีกทั้งเก็บเสียงด้วยนะมันจะทำให้การยิงของเราเนี่ยมีเสียงที่เบาบางลงนะฮะแล้วถ้าเราเนี่ยสมมติว่าฆ่าศัตรูได้นะครับผมมันจะไม่ค่อยได้ส่งเสียงอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมมันจะไม่ขึ้นใน minimap นะครับผมว่าศัตรูคนนั้นเนี่ยตายให้เพื่อนร่วมทีมรู้นะครับผมอ่านี่ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีที่ดีมากเลยนะครับโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากปากกระบอกนะครับเลเซอร์นะครับเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น Aim Assist Laser นะครับเพื่อทำให้ตัวปืนเนี่ยกระสุนนะครับมันกระจุกกันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยยิงในระยะที่ไกลออกไปเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับผมซึ่งเราไปสายซูมยิงแล้วด้วยนะครับมันเลยค่อนข้างจะสอดคล้องกันค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงอยากจะเสริมในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับข้อเสียคือเลเซอร์ช่วยเล็งอันนี้ก็เรียกได้ว่าแทบไม่ค่อยส่งผลอะไรเลยนะครับผมเพราะถ้าสมมติว่าเราจะใช้เป็นอาวุธหลักหรืออะไรแบบนี้เนี่ยส่วนมากเราก็จะค่อนข้างจะเล่นแบบเดินบุกเดินบุกอยู่แล้วด้วยนะครับผมโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์นะผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ magazine นะครับ magazine นะครับผมแนะนำเป็น Fast Extended Mag A นะครับผมเพื่อเพิ่มความจุ magazine แล้วก็ลดระยะเวลาโหลดไปด้วยนะครับมันจะทำให้ตัวปืนเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็มีจังหวะเล่นได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งซึ่งท่านผู้ชมอาจจะไม่ติดตั้งอันนี้ก็ได้นะครับผมอาจจะแบบไม่อยากติด magazine ก็ไปติดกล้องเล็งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือ perk reload ไวแบบนี้นะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับแต่ที่ผมแนะนำเนี่ยเพราะว่าตัวปืนเนี่ยมันมีอัตราการลั่นกระสุนที่ประมาณนึงเลยเหมือนกันนะผมอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระสุนมันก็เลยค่อนข้างจะหมดไวประมาณนึงเหมือนกันนะครับการให้เราเพิ่มความจุ magazine เนี่ยมันจะช่วยสร้างจังหวะให้เราได้นะครับอีกทั้งลดระยะเวลาในการ reload ด้วยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถกลับเข้าสู่สมรภูมิได้ไวขึ้นนะครับมันจะลดจังหวะให้เรามีโอกาสพลาดต่อศัตรูเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงก็อย่างผมบอกไปนะฮะตัวปืนมีความคล่องตัวประมาณนึงอยู่แล้วแล้วเวลาเราจะเปิดมุมต่างๆเนี่ยเราก็แทบจะกดซูมรอไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยมันเลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากเนาะโอเคนะของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับผม Force Grip นะครับ Force Grip นะครับผมนำเป็น Field Agent Force Grip เพื่อลดแรงแนวตั้งและแรงดีดแนวนอนนะทำให้การควบคุมปืนเนี่ยง่ายขึ้นมากๆนะครับผมโดยที่ข้อเสียของมันเนี่ยคือความเร็วที่ขนาดเล็งจะลดลงไปซึ่งผมบอกตรงว่าเอาเลยฮะเต็มที่เลยนะครับผมมันแทบไม่ได้ส่งผลอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นสายที่เรียกได้ว่าต้องการความพริ้วไหวอ่าเป็นสายพริ้วไหวเนี่ยสายน้ำเนี่ยมันก็จะส่งผลนิดนึงนะครับผมแต่สำหรับผมนะความเร็วขึ้นที่ขนาดเล็งจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะดีไม่ดีมันจะทำให้เราเนี่ยยิงปืนได้แม่นกับศัตรูมากขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่าการให้เราขึ้นที่ช้าลงเนี่ยมันจะทำให้เราลากเป้าไปหาศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าโอเคนะอันนี้ก็คือของแต่งปืน L-CAR9 ของผมนั่นเองนะครับผมแม่ต่อไปเราไปลองใช้กันดูดีกว่านะครับก่อนที่จะเอาไปใช้จริงนะครับว่าตัวปืนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับผมไปดูกันเลยครับโอเคครับผมก็ขั้นแรกเนี่ยมาดูเรื่องของ damage กันก่อนดีกว่านะครับ โอเคอกยี่สิบห้านะครับช่วงล่างโอเคท้องก็ยี่สิบห้านะครับผมส่วนบริเวณขาเนี่ยกลายเป็นยี่สิบสองนะครับผม โอเคช่วงบนยี่สิบห้านะครับหัวยี่สิบเจ็ดนะฮะก็เท่ากับว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมยิงช่วงบนเนี่ยสี่นัดตายนะครับถ้าเป็นช่วงล่างเนี่ยห้านัดตายนะครับผมแม่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบยิงช่วงบนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับผมโอเคต่อไปในเรื่องของแรงแนวตั้งนะครับผมเรียกว่าแรงแนวตั้งแม้เอาเป็นว่าควบคุมปืนเลยกันนะผม โอเคผมอ่ามันจะมีชุดแรกนะครับผมนี่ชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะแม่นยำมากนะผมถ้าสมมติคำนวณแล้วเนี่ยมันก็จะประมาณอยู่ที่ สี่ถึงห้า นัดนะก็เรียกได้ว่าเพียงพอที่ปรื้ดเดียวศัตรูตายได้เลยนะผมแต่ถ้าสมมติถ้าอ่าท่านผู้ชมยิงค้างเนี่ยถามว่าได้อยู่ไหมได้อยู่นะฮะ นี่นะฮะในระยะนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายังได้อยู่เลยนะผมเห็นไหม คือถึงมันจะส่ายก็จริงแต่ว่ามันส่ายในขอบเขตที่อยู่ในตัวของศัตรูนะครับผม ก็เรียกว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม สมมติเป็นปืนพกนะฮะต่อไประยะสิบเมตรนะครับมาดูกันดีกว่าเนาะ ระยะ สิบ เมตรนะครับผมเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลยนะผมคือ damage ลดลงแล้วนะครับผมนี่ขนาดคือเราเพิ่มระยะ damage มาแล้วนะครับผมอันนี้คือขนาดเราเพิ่มในเรื่องของระยะ damage มาแล้วนะครับมันยังลดลงเลยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะฮะแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นปืนพกแหละนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้เนาะโอเคตอนนี้ก็กลายเป็นว่าส่วนบนนะต้องยิงห้านัดถึงจะตายส่วนส่วนล่างต้องกลายเป็นหกนัดนะครับผมก็ถ้าสมมติว่าใครยิงช่วงอกอยู่เนี่ยก็เรียกได้ว่ายังพอได้อยู่นะฮะส่วนในเรื่องของแรงแนวตั้งนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างจะเอียงขวาเป็นพิเศษเลยนะผมดูใหม่นะ นี่นะอันนี้ก็ผมไม่ได้แบบ control อะไรเลยนะผมเนี่ยมันจะเอียงขวาไปแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเล่นเนี่ยก็พยายามหันซ้ายมานิดนึงละกันนะผมมันจะทำให้การคุมปืนท่านผู้ชมเนี่ยของอาตัวปืนพกนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะทำให้ทำการคุมปืนท่านผู้ชมเนี่ยดีขึ้นนะครับผมโดยทำให้การยิงของท่านผู้ชมเนี่ยยังคงอยู่ในตัวศัตรูอยู่ไม่เลยออกไปแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ในตัวศัตรูอยู่ในขอบเขตของศัตรูแบบนี้นะครับผมโอเคนะ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วในการ reload นะครับก็เห็นได้ว่าค่อนข้างจะไวเลยเดียวเชียวนะครับผมเลยได้ว่าเป็นอะไรที่ดีงามสุดๆนะครับผม โอเคนะฮะต่อไปต่อไปนะฮะเราไปลองเอาไปใช้จริงกันดีกว่านะว่าจะเป็นไงกันบ้างนะผมก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคผมท่านผู้ชมก็เข้ามากลางเกมด้วยนะเรียกได้ว่านรกกระภูมิมากๆนะผมทำไมเข้ามากลางเกมได้เนี่ยแป๊บนึงนะขอจัดพื้นที่แป๊บนึงนะครับผม โอเคโอเคโอเค อันนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างจะไกลประมาณหนึ่งด้วยนะครับผมโอเคครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะอู้ อาจจะทำให้ประสิทธิภาพตัวปืนเนี่ยมันลดลงประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยระยะยิ่งไกลเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งไม่ค่อยเหมาะสำหรับตัวปืนพกเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่าแต่ว่ามันก็ยังมีที่ทางที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในระยะใกล้แต่ก็พอยิงได้อยู่นะครับผม นี่นะเห็นไหมถ้าสมมติว่าอยู่ในระยะไกลแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างยิงยากหน่อยนะครับผมถ้าสมมติว่ากับการในระยะใกล้เนี่ยยิงง่ายมากนะครับผม ถ้าสมมติว่าระยะไกลอย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะอย่าเผชิญหน้าเด็ดขาดเลยนะผม ขออภัยฮะ ให้หาที่ทางเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะครับที่ทางในการเดิน โอ้ยขอบคุณมากครับน้อง โอเคขอบคุณครับ โอเคครับ นี่ฮะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไกลไปอะไรอย่างนี้การหลบหลังเพื่อนก็ค่อนข้างจะดีประมาณนึงเหมือนกันนะผม <laughs> แต่ไม่ใช่แบบซ้อนเต็มที่เลยผมซ้อนเต็มที่เดี๋ยวจะได้ตายคู่เอานะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมก็จะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะผมคือลั่นเนี่ยในระยะใกล้ใช้ได้แน่นอนนะผมในระยะใกล้คือใช้ได้ผลแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันมีอัตราการลั่นที่สูงประมาณหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวนะตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วว่าศัตรูอยู่ A หรือ C กันแน่ครับ อ่าโอเคเอา จบครึ่งแรกที่เรียบร้อยอันนี้คือเข้ามากลางเกมด้วยแหละนะครับผมผมงงเลยกดหาห้องปั๊บเจอปุ๊บก็ดีใจอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงๆก็ดีใจประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ โอเคฮะโอเค โอเคฮะ อันนี้มาเริ่มฝั่งนี้นะฮะ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะใช้ปืนพกในการเล่นจริงๆนะครับผมหรือเล่น เอส เอ็ม จี ก็ได้ แนะนำว่าให้ไปซ้ายมันก็ตรงกลางนะฮะ เป็นหนทางที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม มาตรงนี้ปั๊บเล็งรอเลยนะครับผม มาไหมมาไหมมาไหม โอเค ไม่มานะครับผม มาถึงตรงนี้ก็เตรียมตัวไว้อีกนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเตรียมตัวไว้แบบนี้มันจะทำให้ในเรื่องของเวลาเล็งยิงเนี่ยที่มันลดลงไปประมาณหนึ่งของปืนที่ไวๆอย่างเงี้ยเนี่ย มันไม่ค่อยส่งผลอะไรมากเลยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวตั้งป้อมไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอ้ เกือบไปบ้าเอ้ย โอเคฮะ ตอนนี้โอเค มีคนกำลังยึด A อยู่ด้วยนะครับ โอ้ยกำลังจะยึด เอ ซี มา บ้าบอจริงเชียว โอเค กดไปก่อนนะครับ โอเคครับผม นี่นะฮะ เล็งรอไว้เลยนะผม อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะช่วยลดได้ในเรื่องของ อ่า ความเร็วในการซูมที่เพิ่มขึ้นนะครับผม โอเค บี เอฟ ซี หายไป <laughs> กลายเป็นว่าเรามาแคมป์ตรงนี้แทนนะครับผม โอ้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 ขออภัยท่านผู้ชม ถ้าตะกี้ ถ้า ถ้าตะกี้ค้างขออภัยนะฮะ จู่ๆตะกี้มันมีโปรแกรมเด้งขึ้นมา ผมงงไปเลย <laughs> โปรแกรมเด้งขึ้นมาเฉยเลย งงมาก ยู วี ไปนะเพื่อหาตำแหน่งศัตรูนะครับผม เดซิโก อู้ ว้าว มีเพื่อนนุกนะครับผม เด็ดดวงมาก เพราะมันแบบภาพตัดมาจากเมื่อวานเลยผมถ้าสมมติว่าใครดูคลิปเมื่อวานที่ผมเล่น Call of Duty Vanguard นะฮะ แบบนั้นเลยนะผมตอนจบก็กดนุกไปอีกสักรอบนะก่อนจบ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับผม ภาพนรกนั้นมันหวนคืนกลับมาอีกครั้งเลยทันทันแบบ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 ลิ้นพันนะฮะ ทันทีเลยนะครับผม ช่วงนี้คือลิ้นผมยังคงพันอยู่นะเวลาพูดนะ เพราะว่า ผมไม่ได้กลับมาอัดคลิปประมาณหนึ่งแล้วนะครับผม มันก็เลยทำให้เวลาพูดของผมเนี่ยลิ้นพันมากเลยท่านผู้ชม สามารถสังเกตได้เลยบางทีผมแบบพูดผิด แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้เพราะผมตัดวิดีโอออก อ่า <laughs> เอาจริงๆแล้วผมพูดลิ้นพันบ่อยมากท่านผู้ชม สุดยอดนะเดี๋ยวกดไลค์ให้ นี่แน่ อ่า เป็นคนนิวเคลียร์บอมเองสินะ <laughs> สุดยอดมากครับ เอ๊ะตั้งชื่อปืนว่าเฮ้ยด้วยนะ สุดยอด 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 โอเคผมก็สำหรับตัวปืนพก L C R ไนน์ ก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม ถ้าสมมติว่ามีใครแบบแนวทางไหนในการแต่งปืนก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ อ่า มาสร้างคอมมูแชร์แบบของแต่งปืนสายนู้นนี่นั่นกันดีกว่านะ เสริมตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับ มาแชร์กันได้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ adios นะ บุย
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dead, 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 dance, dead, dead.